Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ไม่ได้เจอหน้ากันนานมาก เพราะว่าบาบี้ไปบวชมานะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาทำคลิป RanddomReading กันนะคะ คลิป RanddomReading นี้นะ เรามาดูกันว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ก็ส่งท้ายปีนะ อย่าลืมนะคะ โปร 2024 นะ ลดราคา ผูกจิตผูกรักที่บาบี้จัดโปร Early Bird นะคะ ทั้งปีเลยนะคะ เป็นปีที่เราเปิดผูกรักผูกจิตใช่ไหม ใครที่สนใจนะคะ ปีหน้า เราจะเอาจริงแล้ว ตอนนี้รีวิวเราฉ่ำมากนะคะ อยากดึงแฟนเก่ากลับมา อยากแก้กรรมความรัก อยากตัดมือที่3อะไรต่างๆนะคะ ให้มาปีนี้เลย บางคนบอกว่าอาจารย์ยังไม่มีตังค์เลย ไม่เป็นไรนะคะ มาจองก่อนได้ เพราะไม่งั้นถ้าคุณมาปีหน้า อาจารย์ขึ้นราคาทุกปี บาร์บี้บอกแล้วว่าบาร์บี้ขึ้นราคาทุกปี คุณจะไม่ทันนะคะ แล้วบาร์บี้จำกัดสิทธิ์ขอรับไม่เยอะนะ เพราะว่าตอนนี้จริงๆรีวิวเราเยอะแล้วนะคะ เราไม่ต้องการราคานี้ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ราคานี้ บาร์บี้อนุโลมมา1ปีเต็มแล้วนะคะ ที่เราผูกจิตผูกรัก และได้กระแสตอบรับดีมาก หรือว่าแม้กระทั่งราคาดูดวงก็ตามแต่นะคะ บาร์บี้ขึ้นราคาทุกปีอยู่แล้ว ตามธรรมเนียมที่ทุกคนรู้นะคะ ใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะ ส่วนเครื่องรางอะไรต่างๆ 2 แถม 1 ยังมีอยู่นะคะ ใกล้ๆจะปิดรับแล้วนะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ใครที่เงินเดือนออกก็รีบเลยนะคะ ใครที่เงินเดือนออกก็รีบเลย เพราะว่าคุณเล็งไว้แล้วคุณไม่มา ปีหน้าราคาขึ้นแน่นอนนะคะ บาร์บี้บอกแล้วนะ จะมาถามปีนี้แล้วได้ราคาปีหน้า อันนี้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ใครที่อยากมาก็ให้มาปีนี้บอกแล้วนะ ถือว่าเตือนแล้ว เป็นลูกค้าประจำกันในปี 2024 ถ้า 25 คือจะอีกราคาหนึ่งนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ RanddomReading ไพ่นี้อยากจะบอกอะไร ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ RanddomReading ไพ่นี้อยากจะบอกอะไร RanddomReading นะคะ คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร สองดาบนะคะ สองดาบ หกถ้วย ห้า ห้าถ้วยนะคะ Hermit Queen of Wands นะคะ ไพ่ King of Pentacles มีคนหนึ่งเสียดายคุณ แต่ว่าเขากำลังลังเลอยู่ว่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ดีไหมนะคะ เขาเสียดายคุณ แต่เขาเหมือนยังตัดสินใจแบบไม่ได้นะคะ ว่าเขาจะกลับมาดีไหมเนาะ เพราะว่า บี้แอบรู้สึกว่า คือถ้าเขาจะกลับมา เขาขอแบบกลับมาแบบอย่างมีศักดิ์ศรี กลับมาในเชิงแบบ สมศักดิ์ศรีของเขาแบบเหมือนแบบถ้าเขากลับมาบี้แอบมองว่า เขาอยากจะกลับมาให้คุณน่ะ ดูแบบ ได้รับ การ treat ที่ดีได้รับการประพฤติปฏิบัติที่ดีแบบในเชิงเป็นตัวจริงของเขาเลยคือการกลับมามันไม่ได้กลับมาแบบเล่นๆนะคะคือรอบเนี้ย ต้องจริงจังเลยนะคะเพราะ สิ่งที่เขาไปโดนมาคือเวรกรรมแบบ อารมณ์แบบมันเป็นความรู้สึกที่ว่า เขา ไปคบคนอื่นหรือเขาอาจจะไปมอบความรักให้กับคนอื่นคือที่ผ่านมาเขาอาจจะคิดว่าเอ้ย ไม่ได้รักเราขนาดนั้นอันนี้พี่ขออนุญาต แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ ไปทุ่มเทให้กับคนอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็โดนคนอื่นทุ่มทิ้งมาแล้วก็เลยรู้ว่า จริงๆแล้ว การที่เขามองว่าตัวเขาเองเนี่ยเลือกได้เขาสามารถที่จะหา ผู้หญิงกี่คนก็ได้บนโลกใบนี้เขาสามารถที่จะหาผู้ชาย สักกี่คนก็ได้บนโลกใบนี้อันนี้คือเขาสามารถหาได้จริงๆ เพียงแต่ว่า เขาไม่สามารถที่จะ หาคนที่จริงใจกับเขา ได้อย่าง <coughs> ขออภัยนะคะทุกคน ได้อย่างเราอะ เขาไม่สามารถที่จะหาคนที่จริงใจกับเขาได้อย่างเราจริงๆ กลายเป็นว่า สิ่งที่เขาตามหามาโดยตลอดเขาอาจจะเคยดูถูกหรือเคยแบบ เคยคิดว่าเราอาจจะไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์ perfect หรือเขาอาจจะหาคนที่หน้าตาดีกว่านี้ได้เขาอาจจะหาคนที่สวยกว่านี้หล่อกว่านี้ได้หรือแบบ อะไรก็ตามแต่ในการดูถูก ความรักของเราเมื่ออดีตนะคะ แต่ปัจจุบันการนี้นะคะพี่แอบมีความรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่า เขาได้ไปเรียนรู้มาฉ่ำแล้วแหละเขาได้ไปเรียนรู้มาเยอะแล้วแหละว่า เหมือนพอคนเรามันไม่โตอะค่ะคือ เราสามารถเลือกคนผิดได้ด้วยวัยด้วยวุฒิภาวะของเราเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเราชอบแบบนี้อย่างเงี้ยสังเกตไหมพอเราโตมาเราก็จะชอบอีกแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ก่อนเขาอาจจะมองคนที่หน้าตามองคนที่ appearance ภายนอกมองคนที่ บ้านรวยมองคนอะไรต่างๆเงี้ยแต่ว่า ความดีเนื้อแท้ของคนเขาไม่ได้มองตรงนั้น นะ เขาอาจจะมองความสนุกก็ได้คือคุณอาจจะไม่ได้ไม่ดีแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเองนั่นแหละ ที่อาจจะยังไม่พอนะคะ นั่นมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าเขา รู้สึกว่า ตัวเขาเองน่ะ พลาด คนดีๆพลาดคนที่แบบ เป็นเนื้อคู่ของเขาเนี่ย ขึ้นไพ่ The Empress The Emperor เนี่ย พลาดคนที่เขาควรที่จะลงเอยจริงๆอ่ะมันก็คือคุณนั่นแหละคือคนที่ควรที่จะแบบว่า เนี่ยคนนี้แหละที่จะจริงจัง นะ แต่ดัน เลือกที่จะไม่จริงจังกับเราแล้วก็เหมือนแบบไปเปิดออปชั่นไปลองคบคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปลองแบบว่า มาลองมีคนอื่นดูลองแบบว่า ลองคบลองเปิดออปชั่นลองดูว่ามันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันเหมือนแบบ มันเจอแต่เปลือกอะ มันเจอแต่ภายนอกมันเจอแต่ อะไรที่มันคิดว่าดีมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ คือมันปลอมอะ เข้าใจปะคนเราอะ คืออย่างที่บอกอะว่าสังเกตเรื่องของความรักนะ บางคนเนี่ยคบกันหลายปีมากแต่เพิ่งมาเลิกกันตอนหลัง เพราะบางทีสันดาน อาจจะยังไม่ออกตั้งแต่ปีแรกๆด้วยซ้ำก็มีนะคะก็มีจริงๆนะ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมาก นะทุกคนน่ากลัวมากๆเลยสันดานไม่ออกตั้งแต่แรกแต่แบบว่า มาออกทีหลังอย่างเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ The Empress แต่คุณคือ The Empress ของเขา คุณคือคนที่แบบใช่ที่สุดสำหรับเขามากๆคุณคือคนที่ใช่เลยอ่ะ คือไม่มีใครแทนที่คุณไม่มีใครดีเท่าคุณแล้วก็ ถ้าเขาอยากจะแต่งงานอยากจะลงเอยลงล็อก อยากจะประสบความสำเร็จกับใครสักคนหนึ่งเขาขอให้เป็นคุณได้ไหม The Lover คือคนที่เขารักมาโดยตลอดแต่พี่อาจจะมองว่า ด้วยวัยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเงี้ยอย่างไม่เคยมีแฟนนะ แล้วทีเนี้ยมันด้วยแวดล้อมของเขามันเปลี่ยนด้วยนะคะคือเขารักเราไหมเขาก็อาจจะยังรักเราแหละแต่ด้วยแวดล้อมด้วยสังคมด้วยอะไรเปลี่ยนมันก็ทำให้เขาเหมือนเนี่ยสามารถหลงผิดหรือสามารถที่จะแบบว่า ถูกแรงจูงใจดึงแรงจูงใจนั้นไปได้นู่นนี่นั่นได้หมดอะทุกคนมันเป็นไปได้หมดเลยอะนะคะ ดังนั้นก็อย่างที่พี่บอกไปอะค่ะ Two of Cups อะ Two of Cup อะ คนที่มันเป็นคู่ก็คือคุณไงคนที่เขารู้แล้วว่าเฮ้ย กูพลาดอะไรไปวะ คนเรามันต้องเรียนรู้ด้วยกันที่แบบว่าไปเจออะไรคือบางที เราก็ต้องปล่อยให้แฟนเก่าเราเนี่ย คือบางคนแซดมากอาจารย์แบบโห จะดึงเขากลับมายังไงเนี่ย คือเขาแบบว่าดูรักแฟนใหม่เขามากเลยบลาบลาบลาดูแบบ มันเป็นไปไม่ได้หรอกแบบที่เขาจะกลับมาหาเราแบบเขาดูแบบ ดูจริงจังต่อกันมากแบบโหโอกาสที่จะแบบว่า กลับมาเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่า เวลาเท่านั้นแหละเป็นเครื่องพิสูจน์ขนาดบางคนคบกัน12 ปี10 กว่าปีก็เลิกกันได้อะ ถูกไหมคะเขาอาจจะต้องหมดกรรมกันก่อนหรือเปล่า นะการที่แฟนเก่าเราไปมีมือที่3เนี่ย แล้วเขาแบบอาจารย์ทำไมเขายังไม่เลิกกันสักทีหูคบกันนานมากแสดงว่าเขารักกันมาก จริงๆเรื่องระยะเวลามันไม่สำคัญบางคนแบบแฟนเก่าเราอาจจะคบกันแค่แบบ2 เดือน3 เดือนไม่ถึงปีด้วยซ้ำแต่ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเรารักและผูกพันกับคนนี้มากจังเลย เรื่องระยะเวลาไม่สำคัญนะคะอย่าไปแบบมองหรืออย่าไปแบบคิดอะไรเรื่องไร้สาระนะคะเรื่องนั้นเลยดีกว่า เขาอาจจะยังไม่หมดกรรมกับมือที่3นะคะ ถ้าให้แนะนำนะในกรณีที่ รู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจเลยว่าเขาเป็นคู่ของเราเอาแบบไม่มโนนะ เอาแบบไม่มโนนะ ก็ลองมาแก้กรรมความรักของเขานะคะ การแก้กรรมความรักของเขาช่วยเรื่องอะไรช่วยให้เขาหลุดพ้นจากมือที่3ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเขาสองคนไม่ใช่คู่กันจริงๆนะคะแต่ถ้าแบบเฮ้ยไม่มั่นใจอ่ะแบบ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะว่าเขาเป็นคู่กันจริงๆไหมก็ลองมาถามไพ่ดูก็ได้นะคะถามบีดูก็ได้รับรองบีก็ไม่เลี้ยงไพ่หรอกถ้าใช่ก็บอกว่าใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ละกันนะคะ คือเขาก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากกรรมที่เขาต้องไปเจอกับคนคนนั้น เร็วขึ้นเขาหรือเขาอาจจะเลิกกันเร็วขึ้นนะคะถ้าไปแก้กรรมความรักให้กับเขานะ ก็ เขาไปเจออะไรมาเยอะแล้วแหละจนวันนี้เขาเหมือนตื่นรู้นะคะคู่ของเราเนี่ยเขาตื่นรู้แล้วว่า ใครคือคนที่ใช่สำหรับเขาเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะหลังจากที่เขาเนี่ยได้ตื่นรู้แล้ว เขาจะทำยังไงต่อกับเรื่องนี้ สามถ้วย หกเหรียญ หลังจากที่เขาตื่นรู้แล้วใช่ปะ ก็มันก็มีแนวโน้มละกันว่าเขาอาจจะยังเลิกหรือ คนที่เขาไปเลือกอะค่ะอาจจะยังเลิกไม่ได้เพราะด้วยความที่พอไปเลือกตรงนั้นเสร็จอะ ฝั่งทางมือที่สามของเขาหรือคนที่เขาไปเลือกอะที่ไม่ใช่เราอะค่อนข้างจับเขาอะจับเขาหมายถึงอะไรจับแบบ อยากมีเขาในชีวิตมากๆแบบไม่ปล่อยเขาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะจับเขาเอาไว้อะมันเลยทำให้กลายเป็นว่า มันอาจจะมีเรื่องของทะเบียนสมรสอาจจะมีเรื่องของอะไรต่างๆบลาบลาบลาที่มันทำให้ เขาจะต้องแบบ ที่มันทำให้เขาจะต้อง เรื่องทะเบียนสมรสเรื่องต่างๆบลาบลาบลา ที่จะต้องทำให้เขาต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะก่อนที่เขาจะกลับมาหาเราได้นะ เขาอาจจะต้องให้เวลาเขาไปเคลียร์ตัวเอง พอดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะมีเรื่องกฎหมายเรื่องเงินนะคะ หลายๆอย่างที่เขาเหมือนแบบ อาจจะต้องยอมเสีย ให้ฝั่งขนูนอะไรอย่างเงี้ยแบบ เลี้ยงดูหรืออะไรก็ตามแต่มันต้องเสียสละอะไรอีกเยอะมากเลยถ้าเขาจะเลิกกับทางนู้นน่ะคือมันก็เป็นกรรมที่เขาแบบว่าไปผูกพันธะเอาไว้แล้วก็ไม่สามารถที่จะสะบัดนะคะสะบัดนะคะพันธะอันนี้ออกมาได้เหมือนกันนะคะ เขาก็ ไม่สามารถที่จะสะบัดพันธะตรงนี้ออกมา ได้นะคะ มาดูกันต่อ สามถ้วย โอเค เอาเป็นว่า ต่อให้เขากลับมาหาคุณเนี่ยก็ต้องให้เวลาเขาเคลียร์ตัวเองก่อนนะ คือคุณไม่ต้องรีบกลับไปก็ได้อะนะคะก็อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้หลุดกับมือที่สามสักทีลองมาแก้กรรมให้เขาดูให้เขาหลุดออกมาให้ได้เอาจริงเขาทุกข์ใจมาก เขาอยากจะเลิกเลยแต่มันเลิกไม่ได้นะคะมันมีปัจจัยอื่นอีกเยอะมากๆนะคะที่แบบบางคนทำธุรกิจร่วมกันเนี้ยคือถ้าเลิกกันก็คือธุรกิจเจ๊งเลยแบ่งกันไม่ลงตัวแบบอาจจะต้องเสีย ค่าเซ้งเสียเงินให้กับเขาบาบาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือมือที่สามเนี่ยเขาไม่ยอมนะคะที่จะให้แบบเลิกแล้วเพื่อมาคบคนอื่นเนี่ยเขาไม่ยอมคือเขาจะต้องเลิกกันด้วยเหตุผลอื่นเหตุผลที่แบบพอเป็นไปได้เหตุผลที่แบบคือถ้าเกิดเขาเลิกกันเพราะมือที่สามแบบถ้าเลิกกันแล้วเพื่อจะมาเลือกเราอย่างเงี้ยคือยากมากถ้ามือที่สามรู้ว่าเขาจะมาเลือกเราเงี้ยมันก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของหน้าที่การงานหรือเรื่องของกฎหมายเรื่องของอะไรต่างๆการฟ้องหย่าอะไรต่างๆเยอะแยะอีลุงตุงนางถ้าเขาจะเลิกกับมือที่สามได้เนี่ยเขาต้องเลิกด้วยความบริสุทธิ์ใจเลิกด้วยการที่ไม่มีคนอื่นเลิกโดยที่แบบว่า ไม่เป็น เรื่องอะเป็นเรื่องใหญ่โตหรือมีผลกระทบในเรื่องงานเพราะถ้าเกิดว่าบางคนเป็นข้าราชการแบบมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องหรืออะไรก็ตามแต่ มีสิทธิ์ที่จะตกงานได้เลยนะอันนี้ก็มีผลแบบอย่างมากนะคะมาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้างนะคะ มีลัคนาราศีเมษนะคะลัคนาราศีธนูลัคนาราศี กรกฎนะคะแล้วก็ราศีพิจิกอ่ะเอาเป็นว่าเขากลับมาแต่รอให้เขาตัดมือที่3ให้ได้ก่อน นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็ต้องใช้เวลาอยู่นะคะใช้เวลาอยู่นะเขารู้แล้วแหละว่าใครคือคนที่ใช่แต่เขาเหมือนยังกลับมาในตอนนี้ไม่ได้มันยังไม่ถูกเวลานะคะคือเขาต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนเนาะโอเคตามนี้นะทุกคนใครที่อยากเกี่ยวกับเรื่องของดึงแฟนเก่ากลับมารักสามเศร้าอะไรตามแต่ Twin Flame Soulmate อยากถาม add ไลน์มานะคะ นะไว้เจอกันค่ะบาร์บี้ปักไลน์ไว้ข้างล่างนี้บ๊ายบาย